สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องบ้านนาป่าดอยมื้อนี้จะมาจะพาทุกคนมาหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินั่นก็คือการใส่หม้องนั่นเองเนาะ ส่วน การใส่หม้องแม่นเราส่งทีมงานลงไปแล้วสองคนจะเป็นจังไดนั่นก็ติดตามรับชมตอนต่อไปได้เลย
จัดไปหนึ่งแต้มพี่น้อง
แล้ว
ติดต่อ มีมีใครบ้างดัง ลูกนี้นะ
ส่วนพืชนี่ถือเลย
ฝาฝามี
โอ้โหว่าปลายังว่าสิบอกว่าสิบอกปล่อยพี่น้องเขาอยู่ ตัวเดียว ฮะ แสดงว่าไปแล้ว
ในแม่ของควมน่ะ มันจะจอดในนะอะไร คนได้
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ธรรมดาใส่เป็นวงอ้อม กลาง ฮะ
แต่ของ
สู้กล้องสู้กล้อง
ยับมองเข้ามาอีกเขาว่าไปพูดให้ผู้พวก ต้องกลัวมันเถอะ
ไปกินได้แจได้กิน ไปกินได้แจได้กิน โอ้มันมีคนยกคนที่ขาด
ตัวน้ำเจ้าไข่เองเหรอ
คนบ่
ไข่
ยกลงบ่
ยุบดีกว่าผู้กองเอ้ย หนักนะ
ได้ได้ ได้ได้ มาคนละสุด